เอา ผีตัวหนึ่งครับ อ้าว เพิ่งได้เห็นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ11ตัว สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ จะ มาพ้อกันยามแลงเนาะครับ มาเบิ่ง หนู ลักออกลูกนะครับ พี่น้อง กำลังมาแต่ธุระเนาะครับ นี่ครับ ผมเห็นตัวหนึ่งมันอยู่ พื้นนั่นแหละครับ ตอนแนมมาตอนแรก ครับ สี่ตัวนะครับ ผมว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่ ผมเห็นมันย่างอยู่เมื่อกี้ บ่รู้ไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมให้อาหารแม่เขาก่อนนะครับ เพราะว่า โอ้ นี่ครับ นี่ นี่ คือว่าถ่ายคอกเขามัน ถ่ายคอกมันกว้างนะครับ ถ่ายคอกมันกว้างมันออกมา เพิ่งได้ห้าตัวนะครับ ได้เจ็ดตัวแล้วครับพี่น้อง เจ็ดตัวแล้วนะครับ เป็นตัวเมียซะส่วนหลายนะครับ นี่เฮ็ดแม่นี่เป็น เฮ็ดสองสายไว้นะครับ พี่น้อง มีแต่เต้าสวยๆนะครับ 14 เต้า สวยๆเลยครับ กะ ตัวนี้ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ สำหรับ จะไปเป็นช่วงพัก จะเฮ็ดสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ผมจะไปเฮ็ดเป็นหมูขุน หมูขุนช่วงหลังๆนี่จะเป็นหมูขุน 100% นะครับ ชุดนี้เป็นชุดสุดท้าย มื้อนี้มาทำคลอดโดย บ่ได้มาตามนัดนะครับ เพราะว่านัดวันที่ ประมาณวันที่ 9 นะครับ นี่วันที่ 7 ที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ก็ อาบน้ำให้หมูนำ แล้วก็ ทำคลอดนำครับ ตามความยากความง่ายเนาะครับ พี่น้องครับ กะแม่นี่กะ ท้องประมาณท้องที่ 4 นะครับ ท้องที่ 4 เนาะ ประมาณนั้น ส่วนมากแม่นี่จะเฮ็ดเป็น สองสายซะส่วนหลายนะครับ แม่นี่ ค่อนข้างจะให้ตัวเมียหลาย รอบก่อนนี่ ให้ตัวเมีย ตั้งว่าแปดตัวนะครับ รอเบิ่งรอบนี้ได้จักตัวนะครับ รอบก่อนได้เก้าตัวนะครับ สำหรับแม่นี่ เป็นตัวเมีย ทั้ง เป็นตัวเมียทั้งแปดตัวนะครับ เป็นตัวผู้อยู่ตัวหนึ่ง นะครับ รอลุ้นว่ารอบนี้จะได้จักตัว นะครับ ตอนนี้ก็ได้ 10 ตัวแล้วนะครับ 10 ตัว เป็นตัวเมียอยู่ 4 นะครับ แล้วก็เป็นตัวผู้อยู่ 6 ตัว แต่ แม่รู้สึกว่าจะเบ่งอยู่นะครับก็ เอ้า ผีตัวหนึ่งครับ อ้าว เพิ่งได้เห็นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ11 ตัว น่าจะตอนออกมาตอนผมบ่ได้อยู่นะครับก็ ไปแอบอยู่ข้างใน ได้11นะครับเป็นตัวเมียแสดงว่าได้ตัวเมียอยู่5เป็นตัวผู้อยู่ ไอ้6ตัวนะครับได้11แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าๆนะครับใกล้จะ มืดแล้วใกล้จะ มืดนะครับ ก็ได้มาเพิ่มจากเก่าอยู่2นะครับ รอบก่อนได้9รอบนี้ได้11เราบ่รู้ว่าจะจบแค่นี้หรือบ่นะครับ นึกแต่ว่าหมดนะครับพี่น้อง ยังไม่หมดนะครับได้12แล้วมาอีก1ตัวนะครับพี่น้อง อีก1ตัวนะครับ ไซส์กำลังงามนะครับ มาสรุปยอดนะครับพี่น้อง กามื้อนี้ก็เป็นเสาร์ วันใหม่นะครับเสาร์วันที่8ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5กว่าๆนะครับ ก็ เมื่อคืนก็ได้ปล่อยเขา กินนม ปกติเนาะครับแม่นี่เขาก็มีประสบการณ์แล้วเขาก็ปล่อยเขาไว้เลยนะครับแล้วก็ มาสรุปยอดได้12ตัวนะครับ1โหลพอดี เป็นตัวเมียอยู่5ตัวนะครับ เป็นตัวผู้อยู่7ก็ประมาณนี้เนาะครับ ช่วงนี้อากาศ ก็ ชื้นๆแน่นะครับเพราะว่าก็มี อากาศชื้นแล้วก็ปัญหา อย่างหนึ่งก็คือ ยุงนะครับยุงเยอะขนาดผม มีมุ้งก็ยังเอาบ่อยู่นะครับ มีเล็ดลอดเข้ามาแน่ แต่ว่าก็ ป้องกันได้ ประมาณ 70% นะครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 กว่าๆนะครับ ผมก็ได้เข้ามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ให้ยาแม่เรียบร้อยนะครับ มื้อนี้ก็จะให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นรอบแลงพู้นละ แม่นี่ ประสบการณ์เพิ่นเคยมดลูกอักเสบมานะครับ ท้องที่สอง บางคนก็จะถามว่า ถ้ามดลูกอักเสบรักษาหายแล้ว ก็จะสามารถให้ลูกได้หลายคอกบ่ เขาจะกลับมาเป็นอีกบ่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ผ่านมาสามท้อง หลังจากมดลูกอักเสบนะครับ เขาก็ให้ลูกตามปกติหั้นล่ะครับ ถ้าเขาบ่ติดเชื้ออีก ก็ให้ได้ตลอดนะครับ ลูก ก็แล้วแต่เราจะคัดทิ้งตอนใดนะครับ ถ้าอายุยังน้อยอยู่ ก็สามารถให้ลูกได้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าแก่แล้วเราก็ ถ้าไปรักษาเขา เราก็เสียเวลานะครับ ก็มีอีกแม่หนึ่งที่มดลูกอักเสบ แต่ตอนนี้ก็ผสมผ่านแล้วนะครับ แม่นั่นก็จะประมาณท้องที่ 6 ที่ 7 มั้งครับ ประมาณ 6 นะครับ แม่นี่ นี่เขาผสมผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ ท้องเริ่มออกมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็มาเบิ่งแม่ที่ให้ยาเนาะครับ ให้ยานะครับ แม่ที่ให้ยา ใช้ยาเลี้ยงสัตว์นะครับ ใช้ยาเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ผสมไปรอบแรกบ่ติดนะครับ แล้วก็มาผสมรอบสองนี่ครับ รอบแรกอยู่ข้างบน รอบสองอยู่ข้างล่าง รอบสองนี่ผสมติดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแม่สองสาย ประมาณนี้นะครับ เต้านมสวยครับแม่นี่ พอทรงดีนะครับ เต้านมมี 14 15 16 นะครับ มื้อนี้ก็ผมจะมาผสมพ่อ โอ้ย ผสมแม่ดูล็อกตัวนี้นะครับ เพราะว่ามื้อวานนี้เช็คแล้ว บ่ทันได้นิ่ง แต่ว่ามีเมือกไหลนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เช้านี้ก็คงจะผสมได้นะครับ มื้อวานก็เตรียมน้ำเชื้อไว้เรียบร้อยนะครับ สำหรับแม่ดูล็อก รอบนี้ผมจะผสมเป็นพ่อลาดนะครับ ทำเป็นสายขุนไปนะครับ คือจะบ่ซื้อน้ำเชื้อเขานะครับ ช่วงนี้ก็คือหนึ่ง ก็เป็นการลดต้นทุนนำนะครับ แล้วก็สอง ก็จะเฮ็ดเป็นสายพันธุ์มันจะขายยากนะครับ เพราะว่าราคายังบ่ทันได้นิ่ง บ่ทันได้ขยับขึ้นแฮงนะครับ เพราะว่าคนก็บ่ค่อยถามหา เราก็ลดต้นทุนเราไปนำนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สู้ๆ กันไปครับ พี่น้องชาวหมู ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ